ปลุกพลังชีวิตในตัวคุณ ข้อคิดเตือนสติที่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้า ชีวิตเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายอุปสรรค และโอกาสเราทุกคนล้วน เคยรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจหรือแม้แต่สงสัย ในตัวเองแต่นั่นไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นตลอดไปการมีข้อคิดเตือน สติที่ช่วยให้เรากลับมาตระหนักรู้ถึงพลังในตัวเองสามารถเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่ทำให้เราลุกขึ้นสู้และเดินหน้าต่อไปได้ บทความนี้จะพาคุณไปค้นหาข้อคิดสำคัญ ที่สามารถช่วยปลุกพลังชีวิต ในตัวคุณกระตุ้นให้คุณกลับมามีแรงบันดาลใจ และทำให้คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรคได้อย่างเข้มแข็ง 1. คุณไม่ได้ล้มเหลวแค่ยังไม่สำเร็จ หลายคนกลัวความล้มเหลว และบางครั้งเมื่อพบกับอุปสรรคก็อาจรู้สึกหมดกำลังใจ แต่แท้จริงแล้ว ความล้มเหลว ไม่มีอยู่จริงมันเป็นเพียงสถานะหนึ่งในเส้นทางสู่ความสำเร็จ สิ่งที่ควรทำ เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวให้มองว่ามันคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ ทุกครั้งที่คุณล้มให้ลุกขึ้นใหม่ และเรียนรู้จากข้อผิดพลาด จำไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนเคยล้มเหลวมาก่อน คำถามที่ควรถามตัวเอง ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ ฉันจะพัฒนาตัวเองจากประสบการณ์นี้ได้อย่างไร 2. อดีตเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้แต่อนาคตขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำตอนนี้ คนจำนวนมากติดอยู่กับอดีตทั้งความเสียใจความผิดพลาด หรือความเจ็บปวดแต่สิ่งที่ควรตระหนักคือ ไม่มีใครย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้สิ่งเดียวที่เราทำได้คือใช้ปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้น สิ่งที่ควรทำ ฝึกให้อภัยตัวเองและผู้อื่นปล่อยวางอดีตแล้วเดินหน้าต่อ ใช้เวลาปัจจุบันให้คุ้มค่าเพราะสิ่งที่คุณทำวันนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณ คำถามที่ควรถามตัวเอง ฉันยังจมอยู่กับอดีตหรือไม่ ฉันสามารถทำอะไรในตอนนี้เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้น 3. ความสำเร็จไม่ได้มาจากพรสวรรค์แต่มาจากความพยายาม หลายคนคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จล้วนมีพรสวรรค์พิเศษ แต่ความจริงคือความพยายามและความสม่ำเสมอสำคัญกว่าพรสวรรค์ สิ่งที่ควรทำ ฝึกฝนและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและทำตามแผนอย่างสม่ำเสมอ อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ คำถามที่ควรถามตัวเอง ฉันได้พยายามเต็มที่แล้วหรือยัง ฉันสามารถทำอะไรได้มากขึ้น เพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายของฉัน 4. คุณเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเอง บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าโชคชะตาหรือสิ่งรอบตัวเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา แต่ความจริงคือคุณคือคนที่กำหนดชีวิตของตัวเอง สิ่งที่ควรทำ หยุดโทษคนอื่น หรือสิ่งแวดล้อม และเริ่มลงมือทำสิ่งที่ควบคุมได้ ตั้งเป้าหมายและเดินไปข้างหน้า โดยไม่รอให้ใครมาช่วยเหลือ ใช้พลังของความคิดเชิงบวกเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต คำถามที่ควรถามตัวเอง ฉันกำลังควบคุมชีวิตของตัวเองหรือปล่อยให้สิ่งอื่นควบคุมฉัน ฉันสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อให้ชีวิตของฉันดีขึ้น 5. ความกลัวเป็นเพียงอุปสรรคที่คุณสร้างขึ้นเอง หลายครั้งสิ่งที่ฉุดรั้งเราไม่ใช่ข้อจำกัดภายนอกแต่เป็นความกลัวในใจของเราเอง สิ่งที่ควรทำ เผชิญหน้ากับความกลัวและก้าวข้ามมัน ฝึกออกจาก comfort zone เพื่อขยายขีดความสามารถของตัวเอง จำไว้ว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเกินไป หากคุณกล้าเผชิญมัน คำถามที่ควรถามตัวเอง ฉันกำลังปล่อยให้ความกลัวมาขัดขวางฉันอยู่หรือเปล่า ฉันสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อเอาชนะความกลัวนี้ 6. อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราสูญเสียความมั่นใจจำไว้ว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเองไม่มีใครที่เหมือนกัน สิ่งที่ควรทำ โฟกัสที่การพัฒนาตัวเองแทนการเปรียบเทียบกับผู้อื่น ยอมรับว่าแต่ละคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง เฉลิมฉลองความสำเร็จของตัวเองและพัฒนาต่อไป คำถามที่ควรถามตัวเอง ฉันกำลังใช้พลังงานไปกับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรือไม่ ฉันสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร 7. ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกแต่มาจากภายในใจ บางครั้งเรามัวแต่ไล่ตามความสำเร็จทรัพย์สิน หรือการยอมรับจากผู้อื่น จนลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงมาจากมุมมองและความคิดของเราเอง สิ่งที่ควรทำ ฝึกขอบคุณสิ่งที่คุณมีและมองหาความสุขในปัจจุบัน ใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรัก และทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข อย่าผูกความสุขของคุณไว้กับสิ่งที่อยู่นอกการควบคุมของคุณ คำถามที่ควรถามตัวเอง ฉันกำลังมองหาความสุขจากภายในหรือจากสิ่งภายนอก ฉันสามารถสร้างความสุขให้ตัวเองได้อย่างไร แน่นอน นี่คือข้อคิดเตือนสติข้อที่ 8 ถึง 10 ที่จะช่วยให้คุณปลุกพลังชีวิตและเดินหน้าต่อไป 8. ความอดทนและความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญของทุกความสำเร็จ หลายคนต้องการความสำเร็จอย่างรวดเร็วแต่ความจริงคือทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ต้องใช้เวลาและความพยายามไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จมีเพียง ความอดทน และความสม่ำเสมอ เท่านั้นที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมาย สิ่งที่ควรทำ ฝึกวินัยและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ตั้งเป้าหมายระยะสั้นระยะกลาง และระยะยาว เพื่อให้มีแผนการที่ชัดเจน เชื่อมั่นว่าถ้าคุณพยายามมากพอสักวันคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ต้องการ คำถามที่ควรถามตัวเอง ฉันกำลังอดทนต่ออุปสรรคหรือกำลังยอมแพ้ก่อนถึงเส้นชัย ฉันสามารถทำอะไรให้ดียิ่งขึ้นได้หากฉันมีความสม่ำเสมอมากขึ้น 9. สิ่งที่คุณโฟกัสจะกลายเป็นความจริง คุณเคยสังเกตไหมว่าเมื่อคุณโฟกัสกับปัญหาชีวิตก็มักเต็มไปด้วยปัญหาแต่เมื่อคุณโฟกัสกับโอกาสคุณกลับพบวิธีแก้ไขและหนทางสู่ความสำเร็จ นี่คือพลังของความคิด สิ่งที่คุณให้ความสนใจจะเป็นตัวกำหนดเส้นทางของชีวิตคุณ สิ่งที่ควรทำ ฝึกคิดเชิงบวกมองหาโอกาสแทนที่จะจมอยู่กับปัญหา เปลี่ยนคำพูดและความคิดจาก ทำไม่ได้ เป็น ฉันจะหาทางทำมันให้ได้ ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีพลังบวก เพราะสิ่งแวดล้อมส่งผลต่อความคิดของคุณ คำถามที่ควรถามตัวเอง ฉันกำลังโฟกัสที่ปัญหาหรือทางแก้ไข ฉันสามารถเปลี่ยนมุมมองให้เป็นบวกได้อย่างไร 10. จงใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการไม่ใช่ตามความคาดหวังของคนอื่น หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คนไม่มีความสุขคือการพยายามใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น เราถูกกดดันให้ทำในสิ่งที่ควรทำตามมาตรฐานสังคมจนบางครั้งเราหลงลืมว่าแท้จริงแล้ว เราต้องการอะไร ชีวิตของคุณเป็นของคุณอย่าให้ใครมากำหนดเส้นทางแทนคุณ สิ่งที่ควรทำ หยุดสนใจคำวิจารณ์จากคนที่ไม่ได้เดินเส้นทางเดียวกับคุณ กล้าที่จะเลือกเส้นทางของตัวเองแม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็นด้วย จดจ่อกับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขและเติมเต็มชีวิตของคุณ คำถามที่ควรถามตัวเอง ฉันกำลังใช้ชีวิตเพื่อตัวเองหรือเพื่อให้คนอื่นพอใจ ฉันสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้าง เพื่อให้ชีวิตของฉันเป็นแบบที่ฉันต้องการ ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่สิ่งที่แน่นอนคือคุณสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ใช้ข้อคิดเหล่านี้เป็นแนวทางในการปรับเปลี่ยนมุมมองและปลุกพลังในตัวคุณ จงจำไว้ว่าคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิดและชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเองอย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้าและอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน จงเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ด้วยแผนที่ชัดเจน เพราะพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเริ่มต้นจากวันนี้ที่ลงมือ ในชีวิตของเราทุกคนล้วนอยากมีอนาคตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองสุขภาพหรือความสำเร็จ ในด้านต่างๆแต่ความจริงที่ปฏิเสธ ไม่ได้คือพรุ่งนี้ที่ดีกว่า จะไม่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติหากวันนี้เราไม่เริ่มลงมือทำอะไรเลยหลายคนมักเผชิญกับปัญหาการผัดวันประกันพรุ่งรู้ว่าควรทำอะไรแต่กลับบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อน หรือค่อยทำพรุ่งนี้ซึ่งทำให้พรุ่งนี้กลายเป็นวันถัดไปเสมอ และเมื่อเวลาผ่านไปเรากลับมานั่งเสียใจว่าทำไมเราไม่เริ่มให้เร็วกว่านี้ การเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่แค่การคิดแต่ต้องลงมือทำการมีแผนที่ชัดเจนจะช่วยให้เราไม่เดินไปแบบไร้จุดหมายลองจินตนาการว่าคุณกำลังจะเดินทางไกลไปยังสถานที่ที่คุณไม่เคยไปมาก่อน หากไม่มีแผนที่คุณอาจหลงทางเสียเวลาหรืออาจไม่ถึงจุดหมายปลายทางเลยก็ได้ในชีวิตก็เช่นกันการมีแผนจะช่วยให้คุณรู้ว่า ต้องทำอะไรและเดินไปในทิศทางไหน แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไร เริ่มจากการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเป้าหมายที่ดีต้องมีรายละเอียดชัดไม่ใช่แค่การบอกว่า ฉันอยากรวย หรือฉันอยากมีสุขภาพดีแต่ต้องกำหนดให้เป็นรูปธรรมเช่น ฉันต้องการมีเงินเก็บ1 ล้านบาทภายใน3 ปีหรือฉันต้องการลดน้ำหนัก10 กิโลกรัมใน6 เดือน การตั้งเป้าหมายแบบนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดขึ้นว่าต้องทำอะไรบ้าง เมื่อมีเป้าหมายแล้วต่อไปคือการวางแผนแผนที่ดี ต้องมีรายละเอียดเช่น หากคุณต้องการมีเงินเก็บ1 ล้านบาท ใน 3 ปีคุณต้องคำนวณว่า ต้องเก็บเดือนละเท่าไรรายได้ปัจจุบันพอไหม ถ้าไม่พอต้องหารายได้เสริมจากไหน หรือหากคุณต้องการลดน้ำหนักคุณต้องกำหนดว่า ต้องออกกำลังกายแบบไหนกินอาหารแบบใดแผนเหล่านี้จะทำให้คุณมีแนวทางที่ชัดเจน ลงมือทำทันที หลายคนคิดว่ารอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยเริ่ม แต่ความจริงคือเราอาจไม่มีวัน พร้อม จริงๆ หากรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบคุณอาจไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำการลงมือทำแม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็ยังดีกว่าไม่เริ่มเลยหากวันนี้คุณยังไม่มีเงิน เริ่มลงทุนลองเริ่มจากการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเงินก่อน หรือหากคุณอยากเริ่มออกกำลังกายแต่ยังไม่มีเวลามากเริ่มต้นจากวันละ10 นาทีก่อน ก็ได้สิ่งสำคัญคืออย่าหยุด และทำให้มันเป็นนิสัย ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ การทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เราทำได้ดีแค่ไหนในวันแรกแต่อยู่ที่ว่า เราสามารถทำมันต่อเนื่องได้หรือไม่หลายคนเริ่มต้นอย่างมุ่งมั่นแต่พอผ่านไปไม่กี่วันก็ล้มเลิก เพราะคิดว่ามันยากเกินไปหรือไม่เห็นผลเร็วพอ แต่ความสำเร็จต้องอาศัยเวลาลองนึกถึงต้นไม้ที่ต้องใช้เวลาเติบโตหากคุณปลูกเมล็ดแล้วขุดขึ้นมาดูทุกวันว่ามันโตหรือยังต้นไม้นั้นอาจไม่โตเลยการพัฒนาในชีวิตก็เช่นกัน ต้องให้เวลาตัวเอง และอดทนกับกระบวนการ เผชิญอุปสรรคด้วยความมุ่งมั่น ทุกเส้นทางย่อมมีอุปสรรคเสมอคุณอาจเหนื่อยท้อหรือเจอกับปัญหาที่ไม่คาดคิดแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลให้คุณล้มเลิก ลองมองอุปสรรคเป็นบทเรียนทุกครั้งที่คุณผ่านมันไปได้คุณจะแข็งแกร่งขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องมีความยืดหยุ่น หากแผนที่คุณวางไว้ใช้ไม่ได้ผลจงปรับเปลี่ยนแต่ห้ามหยุดเดิน สร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยสนับสนุนความสำเร็จ สิ่งแวดล้อมมีผลต่อพฤติกรรมของเราหากคุณอยากเป็นคนที่มีวินัยในการเก็บเงิน แต่ยังแวดล้อมไปด้วยเพื่อนที่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายคุณอาจพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมตัวเอง ดังนั้นลองปรับสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณให้เอื้อต่อความสำเร็จ เช่น อ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองหาสังคม ที่มีเป้าหมายคล้ายกันหรือสร้างนิสัยเล็กๆ ที่ช่วยให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายทีละน้อย สรุปก็คือ อนาคตของคุณถูกกำหนดจากสิ่งที่คุณทำในวันนี้ หากคุณต้องการพรุ่งนี้ที่ดีกว่าคุณต้องเริ่มต้น ตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่แค่คิดแต่ต้องลงมือทำจริงๆ และต้องทำอย่างต่อเนื่องแม้จะเป็นก้าวเล็กๆก็ตาม จงกำหนดเป้าหมาย ให้ชัดวางแผนให้ดีและงือมือทำทันทีปรับตัวเมื่อเจออุปสรรค และสร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าเชื่อเถอะว่าเมื่อคุณหันกลับมามองคุณจะขอบคุณตัวเองที่เลือกเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่รอให้ถึงพรุ่งนี้